พี่เกตขอดูโดเรมอนหน่อยสิ
ไม่ให้ก็พี่ดูซีรีส์อยู่อะ
โอ้ขอดูหน่อยก็ไม่ได้นั่นมันตุ๊กแกปลอมนี่หว่าเอาไปแกล้งพี่เกตดีกว่า
น่ารักตายแล้วพระเอกเฮ้ยเฮ้ยจะจูบกันละ เขินเธอเลยอ่ะ ป้า
พี่เกตขอดูโดเรมอนหน่อยสิ
ไม่ให้ก็พี่ดูซีรีส์อยู่อะไม่เห็นหรอตอนที่พี่ไม่ดูเราก็ไม่มาดูอะ
ก็ตอนนั้นผมยังไม่ว่างอะแต่ตอนนี้ผมว่างแล้วนะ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 ขอดูโดเรมอนหน่อยนะนะนะ
ไม่เอาไม่ให้ดูหรอกไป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 เล่นอย่างอื่นไป
โอ้ขอดูหน่อยก็ไม่ได้ชิงอนแล้ว หาอะไรเล่นดีนะ เฮ้ยนั่นมันตุ๊กแกปลอมนี่หว่าโอ้โห เหมือนจริงมากเลยอะตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมดเลยดูสิโอ้โห เฮ้ยคิดออกแล้วเอาตุ๊กแกปลอมนี่ไปแกล้งพี่เกตดีกว่าพี่เกตจะได้ตกใจลุกหนีออกไปแล้วเราจะได้นั่งดูการ์ตูนได้คนเดียว <laughs> พี่เกตต้องกลัวตุ๊กแกนี่แน่ๆเลย อุ้ยอุ้ยเกตเปิดต่อไปแล้วเว้ยเฮ้ย อ๋อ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  อ๋อ
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ยอุ้ยนี่มันตุ๊กแกปลอมนี่นาอืมจะว่าไปแกมันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปเดินเล่นกันเถอะ
โอ้ย โอ้ย
เอ้าจูเนียร์มานอนทำอะไรตรงพื้นเนี่ย
อ๋อพื้นมันเย็นดีครับพี่ผมเลยมานอนตรงนี้ไง
วันหลังก็อย่ามานอนตรงพื้นนะมันสกปรกเข้าใจไหม
ได้เลยครับพี่
เดี๋ยวพี่พาเจ้านี่ไปเดินเล่นหน้าบ้านก่อน ไปนะ
ครับพี่บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าไปแกล้งพี่เกตเลยเป็นไงล่ะเจ็บตัวซะเองเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ย จะไม่ทำอีกแล้ว